วันนี้ Racing Man Channel จะพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้า Revo D Z Edition กระบะบรรทุกหนักที่ช่วงล่างนุ่มเหมือนขับรถเก๋งเลย ที่อยู่กับผมวันนี้ครับคือเจ้า Toyota Revo D Z Edition เกรดมิดเกียร์กระปุก ซึ่งจอดอยู่ที่โชว์รูม Toyota นครพิงค์เชียงใหม่ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 053 999 888 นะครับ อย่างที่เราทราบกันครับเมื่อช่วงกลางปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยได้ประกาศปรับโฉมหน้าของรถกระบะ 4 ประตูทั้งในรุ่น Prerunner และ Z Edition ซึ่งในกระบะตัวเตี้ยหรือ Z Edition นอกจากจะมีการปรับหน้าตาและยังมีการปรับช่วงล่างมาใหม่อีกด้วย ซึ่งที่อยู่ด้านหน้าของทุกคนตอนนี้คือเกรดมิดสีขาวเกียร์กระปุก ราคา 770,000 บาท ซึ่งรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สี คือ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีดำ มาด้วยเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดถึง B20 เรียกได้ว่าบรรทุกหนักได้สบายประหยัดน้ำมันหายห่วงแน่นอนฮะ พูดถึงเครื่องยนต์กันไปแล้วเรามาดูดีไซน์ภายนอกด้านหน้ากันบ้าง ดีไซน์ด้านหน้าส่วนตัวผมมองว่าดูดุขึ้นครับ แต่จะรู้สึกว่าดีไซน์ด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนเนี่ยตัวรถต้องเป็นสีขาวนะ จุดแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปคือคิ้วบนฝากระโปรงครับ โดยปกติในรุ่นเดิมหรือในรุ่นของ Smart Cab เนี่ยจะเป็นสีโครเมียม แต่ในรุ่น 4 ประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ รวมถึงครอบกระจังหน้าในรุ่นเดิมและในรุ่น Smart Cab จะเป็นสีโครเมียม แต่ในรุ่น 4 ประตูโฉมใหม่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และอีกหนึ่งจุดดีไซน์ด้านหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนไปคือชุดสเกิร์ตครับ ในรุ่นเดิมและในรุ่น Smart Cab จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ในรุ่น 4 ประตูโฉมใหม่จะเป็นสีดำเงา พอดูรวมๆแล้วส่วนตัวผมชอบนะครับ ไฟหน้ายังคงเป็นแบบ bi-beam LED ให้ความส่องสว่างได้ชัดเจนสวยงามเหมือนเดิม พูดถึงดีไซน์ด้านหน้ากันไปแล้วเรามาดูด้านข้างกันบ้าง จุดที่มีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือล้อแม็ก ในรุ่นนี้ล้อแม็กเป็นลายใหม่ฮะ สีดำเท่ดุดันมากกว่าเดิม และในรุ่นนี้ล้อแม็กให้มาที่ขอบ 17 นิ้ว ส่วนในรุ่น Smart Cab และรุ่นเดิมเนี่ยจะให้มาที่ขอบ 16 นิ้ว และให้ยางมาเป็นยางเกรดเดียวกับรถเก๋งเลยครับ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น และเกาะถนนมากกว่าเดิม ส่วนช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมช็อคแอบซอร์เบอร์ปรับจูนพิเศษแบบเดียวกับรุ่น GR เข้าโค้งได้มั่นใจและบรรทุกหนักได้เหมือนเดิม กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจก ส่วนมือจับประตูในรุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียม แต่ในรุ่น Smart Cab จะเป็นสีดำ พูดถึงดีไซน์ด้านข้างกันไปแล้วเรามาดูดีไซน์ด้านท้ายกันบ้าง ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding ทรงเลข 3 และไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เป็นแบบ LED ให้ความสวยงามได้เหมือนเดิม มาพร้อมกับมือจับฝาท้ายสีโครเมียม แต่ในรุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมาจากโรงงานนะฮะ จะเป็นกระจังท้ายสีดำและคลีบตกแต่งแบบนี้ ถ้าเราต้องการติดตั้งกันชนท้ายต้องถอดกระจังท้ายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ฝาท้ายในรุ่นนี้ยังไม่มีตัวผ่อนแรงฝาท้ายมาให้นะฮะ แต่ว่ามีล้ออะไหล่มาให้เหมือนเดิม พูดถึงดีไซน์ภายนอกกันไปแล้วเรามาดูด้านในกันบ้าง ดีไซน์ภายในคุมโทนสีดำทั้งหมดดูรวมๆแล้วก็ดูดุดันเรียบหรูดีฮะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังตกแต่งด้วยแถบสีเงิน สามารถปรับระดับได้ 4 ทิศทางตามความถนัดของผู้ขับขี่ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเรืองแสงออปติตอน ส่วนหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ MID เป็นจอสีแบบ TFT อ่านง่ายข้อมูลครบถ้วนชัดเจน หน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB และมีลำโพงมาให้ 4 ตำแหน่ง คือฝังอยู่ที่ประตูทั้ง 4 บานนั่นเอง ระบบปรับอากาศยังเป็นแบบมือหมุนนะฮะ ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกัน ส่วนเกียร์ในรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ และตกแต่งฐานเกียร์ด้วยแถบสีเงิน ดูเรียบหรูดีฮะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ 2 โหมดก็คือ Eco Mode และ Power Mode ส่วนเบรกมือยังเป็นแบบดึงธรรมดาเหมือนเดิมไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะ คอนโซลด้านหน้าถือว่าทำมาแล้วดูดีใช้ได้เลย ที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วย ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารยังเป็นหลอดแบบธรรมดาสีเหลืองไม่ใช่ LED สีขาวนะฮะ และมีกล่องเก็บแว่นตามาให้เหมือนเดิม ส่วนเบาะนั่งทั้งหมดจะเป็นแบบผ้าคุณภาพสูงสีดำและเป็นแบบปรับธรรมดาทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะฮะ พูดถึงห้องโดยสารตอนหน้ากันไปแล้วเรามาดูห้องโดยสารตอนหลังกันบ้าง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังยังเป็นแบบเบาะผ้าคุณภาพสูงสีดำเหมือนเบาะคู่หน้า มีที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วมาให้ และสามารถติดตั้งเบาะเด็กได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ และเบาะนั่งของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยยังสามารถแบ่งพับได้เป็นแบบ 60-40 ยกขึ้นมาแขวนได้แบบนี้เลยฮะ และใต้เบาะก็จะมีช่องเก็บอุปกรณ์ประจำรถมาให้ด้วย ถ้าใครที่ต้องการบรรทุกของเยอะๆ แต่กลัวว่าจะไปขูดตัวเบาะนะฮะ เราก็ยกพับขึ้นมาแขวนแบบนี้เลย ระบบความปลอดภัยยังมีมาให้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมครับ ทั้งโครงสร้างนิรภัยแบบ GOA ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ถุงลมนิรภัย 3 ตำแหน่งคือบริเวณผู้ขับขี่ หัวเข่าผู้ขับขี่ และผู้โดยสารตอนหน้า ที่สำคัญคันนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อระบบ T-Connect ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 770,000 บาท สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่ โทรศัพท์ 053 999 888 นะครับ เขาแอบกระซิบบอกผมมานะว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ถ้าอยากดูรีวิวรถรุ่นไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปดูสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ